เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ วัสดุรองก้นกระถางครับ นอกจากดินปลูกแล้ววัสดุรองก้นกระถางก็ยังมีความสำคัญไม่แพ้กับวัสดุปลูกหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยนะครับ วัสดุรองก้นกระถางที่ยอดนิยมที่สุดนะครับ กาบมะพร้าวสับนะครับ ข้อดีของเขาคือหาซื้อง่ายนะครับ ในราคาถูก สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำนะครับ ก็จะให้ความชื้นนั่นเองครับ ข้อเสียก็มีนะครับ เพลี้ยแป้งก็จะชอบมาอยู่ในกาบมะพร้าวสับ ก็จะทำให้เป็นปัญหาแก่ต้นไม้ของเราได้นะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวสับเนี่ยครับ จะอุ้มความชื้นมากกว่าวัสดุรองก้นกระถางชนิดอื่นนะครับ การใช้งานอายุก็จะสั้นนะครับ ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะสลายไป ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกาบมะพร้าวสับด้วยนะครับ คำแนะนำนะครับ ให้แช่น้ำก่อนใช้นะครับ เพื่อล้างสารแทนนินนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ โดยพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆจะดีมากเลยนะครับ เพื่อให้สารแทนนินเขาออกจากกาบมะพร้าวสับมากที่สุดนะครับ หรือบางท่านก็ไม่แช่ก็ได้นะครับ ก็ใช้เลยก็ไม่มีอะไรนะครับ ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กาบมะพร้าวสับที่เราได้รับมาว่ามีความสะอาดมากเพียงใดด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นถ่านหิน ข้อดีของถ่านหินเลยนะครับ ป้องกันเพลี้ยนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อต้นไม้ที่เรารักสำคัญอย่างเช่นแร่ธาตุแคลเซียมโพแทสเซียมธาตุเหล็กโซเดียม ซึ่งมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับ อยู่ได้นานกว่ากาบมะพร้าวสับ ราคาถูกนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะครับ ใกล้ๆบ้าน ข้อเสียนะครับ ก็ใช้งานยาก เพราะว่าเวลาทุบก็จะเป็นฝุ่นนะครับ แนะนำให้แช่น้ำสัก สองถึงสาม วันก็จะดีมาก แล้วก็ทุบให้ได้ ขนาดชิ้นที่พอประมาณนะครับ หากรีบใช้ก็สามารถล้างน้ำก่อนนำไปใช้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นโฟม ข้อดีของโฟมนะครับ ก็คือจะมีน้ำหนักเบา มีความโปร่ง มีความพรุนนะครับ ระบายน้ำได้ดี ข้อเสียนะครับ ไม่มีแร่ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้นะครับ และก็ย่อยสลายยากนะครับ ก็คำแนะนำนะครับ ก็ให้ผสมดินปลูกนะครับ แล้วก็เพิ่มแร่ธาตุต่างๆเข้าไปผสมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ในรูปที่เห็นคือเบอร์สามนะครับ เบอร์ใหญ่ หากต้องการเบอร์ละเอียดก็จะใช้เบอร์ศูนย์นะครับ หรือเบอร์หนึ่ง ข้อดีของเขาก็คือมีน้ำหนักเบานะครับ มีความโปร่ง มีความพรุนในเนื้อหิน และก็ช่วยระบายน้ำได้ดี มีแร่ธาตุอาหารที่มีประโยชน์กับต้นไม้อีกด้วย ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอิฐมอญนะครับ อิฐที่ใช้สร้างบ้านกันทั่วๆไปเลยครับ ก็จะเป็นอีกวัสดุหนึ่งที่มีการระบายน้ำได้ดี แล้วก็มีการกักเก็บน้ำได้ดีนะครับ ข้อเสียก็จะมีฝุ่นขนาดเล็ก ต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ทุบขนาดให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการเหมือนถ่านนะครับ ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีเศษฝุ่นเล็กที่ทำให้อุดตันรูก้นกระถางได้ จึงไม่นิยมใช้ แต่ถ้าใครสะดวกก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับที่กล่าวมาข้างต้นก็จะมีวัสดุที่สามารถนำมารองก้นกระถางได้อีก คือหินกรวด แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากหินกรวดนั้นไม่สามารถย่อยสลายได้ แล้วก็มีน้ำหนัก มากขึ้น เมื่อนำมาใช้ก็จะเพิ่มความหนักของกระถาง ยกเว้นใครที่อยากถ่วงน้ำหนักก็ใช้ได้นะครับ บางคนก็อาจจะใช้วัสดุรองก้นกระถางที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ วัสดุรองก้นกระถางที่คุณใช้อยู่บ่อยๆ มีอะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปด้านล่างกันเลยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วันนี้ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ